'Cause I love me, I love me, I love me, I love myself anyway.
Breaking all the
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบข้าวก็อยู่กันที่ร้านเยลลี่ตักเองค่ะ อยู่ที่งานพ่อขุนผาเมืองนะคะ มีเยลลี่มากมายเลยค่ะ มีทั้งเยลลี่ลูกกระตา เยลลี่ไข่ดาว เยลลี่แฮมเบอร์เกอร์หลายอย่างมากเลยนะคะ ใบข้าวจะหยิบเยลลี่หมีก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากเลยค่ะ มีทั้งเยลลี่ฟัน มีเยลลี่ลูกกระตา มีเยลลี่แตงโม มีเยลลี่กล้วย ของเป็นกล้วยนี่น้องใบข้าวชอบมากๆเลยนะคะ มีแถมมีผลไม้ด้วยนะ นี้น้องใบข้าวก็กำลังจะหยิบขนมช็อกหินเป็นช็อกโกแลตนะคะจะเหนียวเหนียวหวานหวานเป็นช็อกโกแลตอร่อยมากเลยค่ะ มีทั้งเยลลี่เส้น มีเยลลี่แอปเปิ้ล มีเยลลี่ลูกกระตา มีเยลลี่ช็อกหิน มีเยลลี่ฉลาม มีเยลลี่ฟันหลายๆอื่นๆมากเลยนะคะ มีเยลลี่กระต่ายด้วย มีเยลลี่จระเข้ มีเยลลี่อะไรมากมายเลยค่ะ รสที่น้องใบข้าวชอบก็จะเป็นกล้วยกับไข่ดาวนะคะ แล้วร้านนี้ที่ใบข้าวชอบก็เพราะว่ามีเยลลี่ให้ตักเองหลายอย่างมากมายเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะขาย 100 กรัม 50 บาทค่ะ น้องใบข้าวซื้อไป 250 กรัมนะคะ น้องใบข้าวหมดไป 150 บาทค่ะ ได้เยอะมากเลยค่ะ ใบข้าวเอาไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะคะ เพื่อนๆชอบมากเลยค่ะ แล้วน้องใบข้าวก็แวะซื้อปลาไข่ปูกระตอยแล้วก็กุ้งด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง penonepen ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ